นี่คอมพิวเตอร์ mod ระดับโลกผมบอกได้เลยว่า อันเนี้ยไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ใช่หมานะครับ แต่ว่ามันคือคอมพิวเตอร์ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าผ่านการ modding มาแล้วนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ทาง เอ เอ็ม ดี เนี่ยได้ไปร่วมมือกับ modder ชื่อดังนะครับ คุณปาล์มนั่นเอง เครื่องนี้เป็นคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าเป็นหมาพันธุ์เขาเรียกหมาพันธุ์อะไรวะ พันตูบ เรามาดูนิดนึงหลาย ๆ คนยังงงอยู่เลยว่าแต่ละส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วอุปกรณ์คอมมันอยู่ตรงไหน อย่างแรกเลยจริงๆเนี่ยอุปกรณ์คอมเขาจะอยู่ทางด้านบนในส่วนของตรงนี้นะครับซึ่งด้านบนเนี่ยถ้าสมมติเรามองมาในส่วนของโซนตรงนี้เนี่ยมันจะมีพัดลม ซี พี ยู อยู่นะครับเป็นพัดลม ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี แล้วก็ตัวบอร์ดจะใช้เป็นแบบบอร์ด ไอ ที เอ็กซ์ ซึ่งความยากของการทำเคสพวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่เราจะจัดวางอุปกรณ์อะไรยังไงดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพามาให้ดูแต่ละจุดแต่ละจุดกันดีกว่าว่ามี detail อะไรบ้างก็อย่างแรกเลยด้านล่างเรามาดูนิดนึงในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับห้า year of เอ เอ็ม ดี ก็คือ ห้าสิบ ปีนะครับสำหรับ เอ เอ็ม ดี ตอนนี้ก็เรียกว่าฉลองการครบรอบแล้ว และนี่ดูด้านใน เราจะเห็นว่ามันมีการ์ดจออยู่ เออ การ์ดจออยู่ตรงนี้แล้วก็ต่อสายตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งสเปคเครื่องคอมเครื่องนี้นะครับ อาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ว่ามันมีแค่เครื่องเดียวในโลก อันนี้ผมพูดเลย สเปคเครื่องนี้ครับ เป็น Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ พร้อมกับตัวการ์ดจอ Aorus Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย นะครับผมนี่การ์ดจอตัวเมื่อกี้ แล้วก็เมนบอร์ดจะเป็นตัว เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ไอ Pro Wi-Fi นะครับ พร้อมกับตัว RAM Aorus สิบหก กิก เอ็ม ดอท ทู Power Supply เฮ้ย Power Supply หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ตัวนี้คือเคยรีวิวไปแล้ว มันจะมีหน้าจอด้วยซึ่ง Power Supply เขาอยู่ด้านข้างตรงนี้นี่มาดูกัน นี่เลยครับ นี่เลย เก็บทุกรายละเอียดแล้วดูวิดีโอข้างใน ดูวิดีโอข้างในเขา นี่มาแบบใส่หน้าจอ motion video ได้นะครับ เป็นงานเปิดตัว Ryzen ใช่ไหมครับ ถือว่าหน้าตาสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีกิมมิคอีกหลายจุดสำหรับเคสตัวนี้เนาะ นี่ดูด้านข้างตรงนี้ ไฟ เอ เอ็ม ดี พวกนี้ก็คือสามารถใช้ตัว Aura Sync ปรับแสงไฟต่างๆได้นะ แต่ละจุดก็จะมีเหมือนกัน แต่ละจุด และที่สำคัญเคสตัวนี้แม่งเท่มากกว่านั้นครับ เขาบอกว่าทุกชิ้นส่วนสามารถขยับแล้วก็สามารถถอดได้ เดี๋ยวผมขอลองขยับก่อนไม่รู้มันขยับได้จริงหรือเปล่า ไม่กล้า ตี้ แล้วผมบอกได้เลยความเจ๋งของเคสตัวนี้นะ ทุกชิ้นส่วนเขาสามารถถอดออกได้ขยับได้เดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้ นี่นี่นี่เป็นน้องตูบน่ารักใช่ไหมครับ บางคนบอกว่ามันดูเรียบร้อยไปมันดูไม่ไอ้นี่เกินไปนะครับ จับยกครับ นี่ขาเขาก็จะถอดออกได้นะครับ นี่ ยกให้มันดูเหมือนเป็นหมาฉี่ครับ เดี๋ยวก่อนพังละพังละตายตายตายใส่ไงวะอ่านี่ แล้วก็สามารถล็อกได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นน็อตล็อกเวฟนี่ สามารถเปิดสามารถยกได้ จากหมาน่ารักกลายเป็นหมาฉี่เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซน power supply อยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ยังมีกิมมิครายละเอียดอีกหลายอย่างเอาจริงๆลูกเล่นมีเยอะมากเสียดายเจ้าของเครื่องไม่อยู่ไม่งั้นเราจะได้เห็นแบบหลายอย่างนะครับผมโอเค แล้วก็อีกจุดหนึ่งหูหูหูนะครับหมาบางครั้งก็หูตั้งหมาบางครั้งก็หูพับ หูนี่ก็ขยับได้เหมือนกันดูนะว้านี่เป็นหมาหูเศร้าครับ หูตกเลย ขยับได้มีกิมมิกหลายอย่างนะครับยังมีอีกหลายอย่างมากๆแล้วก็อันนี้สามารถจุดบุหรี่ได้นะครับผมนี้น้องๆหนูๆไม่ควรดูดนะครับนี่ถือว่าเป็นงานออกแบบที่แบบสวยงามมากนะครับนัก mod ชื่อดังของเมืองไทยทำนะครับแล้วก็จริงๆวันนี้ผมไม่ได้พามาดูแค่เครื่องเดียวตอนนี้ผมอยู่ในงานไบเทคนะครับเขายังมีคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนี่ modder คนเดียวกันเป็น modder ปาล์มนะครับ เจ เอ็ม ดี เอฟ นะครับตัวนี้จะเป็นคอนเซปต์รองเท้านะครับไม่ใช่รองเท้าจริงนะมันคือคอมพิวเตอร์มีชุดน้ำนี่เลยครับ Corsair สวยงามมากนี่แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวแรมดูดิ สวยงามนะครับผมซึ่งการจัดวางอุปกรณ์เนี่ยเราจะมองเห็นได้โดยการมองเข้าไปในส่วนของโซนตรงนี้ครับคอมพิวเตอร์พวกนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงด้วยนี่ดูด้านในโซนฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของตัวการ์ดจอครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นในส่วนของตัวอ่าเมนบอร์ดนะครับ ไอ ที เอ็กซ์ เล็กๆน่ารักน่ารักสวยงามมากเออซึ่งชุดน้ำตัวนี้เขาจะอยู่ทางด้านหน้าในส่วนของโซนตรงนี้ครับจะเห็นว่ามีหม้อน้ำอยู่หนึ่งตัวติดพัดลมอยู่ในส่วนโซนตรงนี้ในการระบายความร้อนนะครับแล้วก็ตัว power supply เนี่ยถ้าเรามองทะลุลงไปในส่วนด้านล่างตรงนี้นี่มองแบบมองตั้งเข้าไปเลยครับเราจะเห็นว่าเหมือนรูระบายอากาศรองเท้าจริงๆปกติรองเท้ามันก็จะมีรูระบายอากาศใช่ไหมตัวนี้ก็มีรูระบายอากาศแล้วเราก็จะมองเห็น power supply อยู่ด้านในนะครับผมซึ่งตัวนี้จริงๆก็สามารถเปิดปิดได้นะ นี่เป็นแบบแม่เหล็ก magnet เผื่ออยาก maintenance อะไรต่างๆครับนี่เปิดหน้ารองเท้าครับแล้วก็ปิดลงไปได้ครับ โอ้โหคือทำออกมาดีมากเชือกรองเท้าปลดออกได้ไหมเนี่ยไม่กล้าละผมกลัวพังเหมือนกันนะครับผมซึ่งรายละเอียดกิมมิคมันจะมีอีกหลายอย่างเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังครับคือหน้าตาเหมือนรองเท้าจริงนะอย่างนี้ก็เป็นหูรองเท้า สามารถจับสามารถขยับได้นะครับผมแล้วก็นี้เป็นตัวส้นรองเท้าต่างๆนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีซึ่งตัว power supply เนี่ยเมื่อกี้อยู่ด้านหน้าสายไฟเขาจะมาลอดด้านหลังครับนี่สวยงามมาดูด้านข้างฝั่งนี้บ้าง โชว์ความงามการ์ดจอนะครับซึ่งเคสตัวนี้ก็จริงๆสามารถปรับเปลี่ยนการ์ดจอได้หาการ์ดจอที่มีไฟ อาร์ จี บี อาร์ จี บี อะไรต่างๆก็ดูสวยงามนะครับผมแล้วก็นี่โลโก้ Ryzen มีการเล่นทรงเล่นแสงสวยงามจริงนะสวยงามจริงโอ้โหดูน็อต พี ดับเบิลยู เจ ดี เอ็ม โอ้โหนี่น็อตสั่งสกรีนเป็นของเขาเองเลยนะครับผมเอาจริงๆคอม mod ประเทศไทยเนี่ยถือว่าดังมากนะครับอันนี้เป็นของ modder ปาล์มทั้งสองเครื่องเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งรองเท้าหรือว่าเจ้าตูบตัวนี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับถ้าผมเจอเคส mod ตัวไหนน่าสนใจอีกเดี๋ยวผมจะมีถ่ายรีวิวสั้นๆอย่างนี้ให้ได้รับชมกันเพราะว่าเอาจริงๆงานไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกและผมอยากจะบอกว่าได้รางวัลโหวตแชมป์โลกมามากมายสำหรับ modder ปาล์มนะครับผมโอเควันนี้ประมาณนี้ครับส่วนรอบหน้างาน Commart ปีหน้ามีแน่นอนใครอยากมาเดินมาเดินดูได้มันจะมีคอมแปลกๆเคสแปลกๆของลดราคาเยอะแยะมากมายไปแล้วผมสวัสดีครับ